เฟซบุ๊กใช่ไหมแบบสตรีพวทะเลาะกันต่อเฟซกันไปต่อเฟซกันมา พี่คิดว่านะโรงเรียนอะภูเก็ตวิทยาลัยกับสตรีภูเก็ตอะ พอถึงกีฬาเยาวชนอะมันไม่มีคำว่าวิทยาลัยกับสตรีหรอกน้องมีคำว่าภูเก็ตคำเดียว แล้วพี่อยากว่า ไม่ว่าพี่ไม่รู้นะว่าใครเริ่มก่อนหรือใครเริ่มหลังแต่พี่อยากบอกทุกคนว่าให้อภัยซึ่งกันและกันเถอะน้อง นะอย่างน้อยโรงเรียนเราก็อยู่ตรงข้ามกัน แล้วก็ ถึงยังไงอ่ะเราก็กินข้าวเหนียวป้าอิ๋มร้านเดียวกันนะน้อง
ยังไงโรงเรียนเราก็อยู่ข้างๆกันครับ สตรีกับพาวอยู่ด้วยกันมาตลอดทำไมต้องมาแตกแยกแค่เรื่องแค่นี้ถูกไหม ผมอยากให้ทุกคนรักกันนะครับอย่าแตกแยกกันอีกเลยผมขอร้องครับ
พี่อยากให้ต่อไปเนี้ยเรารวมกันเป็นโรงเรียนสตรีภูเก็ตวิทยาลัยนะน้อง
ฮัลโหลครับ เดี๋ยวพี่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยววันนี้พี่จะกลับบ้านไปสมัคร Facebook
น้องครับพร้อมบูมไหมครับพร้อมบูมไหม พร้อมไหมครับ น้องบูมพร้อมไหม บูมพร้อม 3 4 3 4 1 3 4 1ตึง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 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1 2 1 2 1 พาว เด็กพาวทุกคนครับภูมิใจไหมครับที่ได้เป็นกองเชียร์ของโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย และงานใจภาคีพร้อมจะมาช่วยโรงเรียนสตรีแล้วนะครับ
และกีฬางานใจภาคีนี้นะคะสตรีภูเก็ตยินดีต้อนรับทุกคนจากภูเก็ตวิทยาลัยค่ะ แล้วก็เราจะได้เจอกันในเดือนหน้านะคะ พอใหม่ก็นะคะเผื่อพออยากจะรู้ค่ะพอชื่อพอปีชานะคะมาจากโรงเรียนพิชัยรัตนาธรรม ยังไม่เคยเห็นหน้าแต่เผื่อเด็กพออยากเห็นหน้า ขอบคุณภูเก็ตวิทยาลัยทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่ๆนะคะจากสตรีภูเก็ตนะคะขอบคุณค่ะ